มาครับ อิจิ นิ ซัง ยง โก โรกุ นานะ ฮาจิ คิว จิว วันนี้
หนึ่ง หนึ่ง ภาษาญี่ปุ่นหนึ่งพูดว่า อิจิ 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 แปลว่าหนึ่งครับ สองครับ ภาษาญี่ปุ่นสองพูดว่า นิ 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 แปลว่าสองครับ สาม ภาษาญี่ปุ่นคือ สั่ง สั่ง สั่ง
สี่ ภาษาญี่ปุ่นสี่บอกว่า ยง ยง แปลว่าสี่นะครับ ห้า ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่า โก โก แปลว่าห้า หก ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่า โรกุ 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 เลขเจ็ด นานา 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 แปดครับ แปด ภาษาญี่ปุ่น ฮัจจิ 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 แปลว่าแปดครับ เก้า ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่า คิว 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 สิบ ออกเสียงว่า จิว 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 แปลว่าสิบ ภาษาญี่ปุ่นวันละคำครับ